สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่องแม่บัวน้องจ๊อบครับ
ค่ะ อ่า วันนี้มาบ้านผู้นำมาบ้านหัวหน้า
คนเยอะนะนุลืมไป
ของชุดกาแฟทางเศร้าค่ะ แล้วก็เพื่อนก็ชวนมากินข้าวกลางเว้นบ้านเพื่อน
อืม
มาก็เลยพากันทำอาหารค่ะ
โอเค
นี่ก็เลยคั่วข้าวค่ะคั่วไว้ไว้เห็ดข้าวคั่วคั่วให้เหลืองหอมแล้วค่อยไปตำค่ะ จะออกมาเป็นข้าวคั่วไว้ใส่ลาบค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีตำถั่ว
โอเค
มีลาบเนื้อ มีแกงไก่ค่ะมีแกงไก่ มีนึ่งข้าวเหนียวปะ
อันนี้นะครับผมภาคอีสานนะครับผม
จ้า
ภาคอีสาน
เป็นแบบนี้จ้า
ยังไงคะอ่าต้มไก่บ้าน
อ่ะ
ต้มแล้วค่ะ
อันนี้นะครับ
อ่ากำลังต้มอยู่ เดี๋ยวก็สุกค่ะ แล้วก็นี่คุณพี่คนสวยพี่แขกนะคะสมาชิกค่ะ อันนี้พี่พี่พวง
แขก
ค่ะ
แขกสาวพัน
เจ้าของร้านค่ะ เจ้าเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
เออเจ้าของบ้าน
ท่านเนี่ยเด้อคาราโอเกะน่ะ
เว้าพิษก็เว้าใหม่ได้ค่ะ
ครับผมนี่นะครับไลน์คนนะครับผม
ค่ะ
ครับผมด้านโน้นดู
นี่ทีมงาน ตอนนี้เขาประชุมกาแฟกันค่ะ
นี่มีแต่แขกทั้งนั้นนะครับ
อ่า
อยู่บ้านอากาศอำนวยนะครับผม นี่ครับ
นี่แหละค่ะ ทีมงานกาแฟ กับไอ้กาแฟทางเศร้า
มีร้องคาราโอเกะด้วยนะ
ค่ะ นี่เด้อจ้า หมู่บ้านแม่บัวก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ จะมีบ้านอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่เวลามีเพื่อนก็ชวนกันมากินกันมา อ่า ร่วมสังสรรค์กันค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา
เห็นไหม นั่น
เบิดเป็นตาอยู่บ
บรรยากาศดีได้ บร่รยากาศดี
คุณแม่
เออ
ได้
ก็กำลังคั่วอยู่นั่นนะดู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 
ค่ะเป็นเป็นตาอยู่บ่บ้านแม่บัวเนี่ย
อ่า
อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
เขาครัวเฮ็ดเอง
ยัง
ผม
เด้อค่ะ
ยังยังไม่เหลือง
เออเขาครัวเฮ็ดเองนะไว้ไปไปปรุงลาบก็มีเหล้างัวเหล้าควายอยู่รอบๆเหล้างัวเบิ่งเหล้างัวงัวตัวใหญ่เด้อค่ะ
ครับผม อืม
ค่ะนี่แหละ
เนี่ยนะครับ
ดูรอบๆข้างหน้าเออ
เยอะมากเลยจ้า
ทุ่งนาค่ะอยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศดีเด้อมาอยู่แบบนี้บรรยากาศธรรมชาติค่ะ น่าอยู่มาก
เจ้าของบ้านก็ทำอาหารแล้วก็แขกก็รอกินอยู่นะครับ
เออ
ครับผม
เราก็มาลองกินน้ำเพิ่นคือกัน
มาเด้อ อ่ะเราไม่บุญเนี่ยเนาะเรามาเจอเนาะเรามาจาก
ค่ะ ค่ะ
มาจากทำบุญใช่ไหมไปไหว้พระ
มาจากทำบุญอำเภอนาว่า แล้วก็เพื่อนก็โทรชวนว่ามาแวะ มาแวะประชุมเรื่องกาแฟทางเช่าแม่บัวก็ได้สมัครไปแล้ว ออกเงินให้
โอเคครับ เดี๋ยว ถึงบ้านนี่แหละก็พอว่างแล้ว ผมกับแม่บัวก็เลยจะได้
ไลฟ์สด
จะได้ไลฟ์สดให้ FC ดูนะครับ เพื่อจะได้สนใจบ้าง
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวรอดูทำกับข้าวก่อนนะครับผม เสียงดังจัง
นี่เดี๋ยวเองหน่อยก็ได้แล้ว
นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะได้แล้วเนี่ยนี่
แกงตัวนี้นะแม่จะใส่ไข่กั้ง เออ เดี๋ยวก็ปรุงออกไปพูดแหละป้าไว้ให้มันเย็นซะก่อน
เนี่ยนะครับผมนี่คือพื้นบ้านฝั่งน่านครับผม นี่จะได้ข่าวยูทูบทุกคนนะครับ อันนี้วานะนะครับอันนี้วานะนะครับ
เอ้ยขอเข้ากล้องหน่อย เออเข้ากล้องหน่อย
ครับผม เนี่ยหลายคนเห็นไหมครับ
มาเข้ามาพี่มานั่งอ้อมทางพี่
โอเคนะครับ FC สวัสดีครับทุกท่านได้เจอกันใหม่นะครับเพราะว่าสายข่าวมาครับ